อันนี้หนูหรี่ตักแบบทุกอย่างที่เราชอบกิน บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่บวกขนมจีนนะคะทุกคน หกสิบเก้า บาทกินไม่อั้นไม่จำกัดเวลา กินได้เรื่อยๆ ตักได้เรื่อยๆ มีหลากหลายมากเธอดู กีน้องก็ได้ไม่อั้น หกสิบเก้า กินน่องกี่อันก็ได้เธอถ้วยนี้หกสิบเก้า บาทก็คุ้มแล้วไหมหกสิบเก้า บาทนะรวมน้ำเปล่าแล้วนะอันนี้ชอบมากมันกรึบๆเธอกระดูกอ่อน ใครชอบกินไส้นะคะนี่เลยอืม มีน้ำเปล่ามีน้ำแข็งให้แล้วอันนี้ชอบมากเลยเธอเอนเต้ อืมเธอแค่นี้ไม่รู้จะติอะไรแล้วราคานี้แล้วก็คุณภาพแบบนี้แต่คนที่เขาเปิดร้านอะไรประมาณนี้เหมือนได้ทำบุญด้วยนะคือบางคนก็มีงบไม่เยอะแต่เขาเขาเป็นคนกินเยอะอ่ะก็มากินร้านนี้แต่หนูดีว่าหนูจะอิ่มนะถ้วยที่สองนี้ละขนมจีนน้ำยาหวาน อืม
ร่อยร่อยเวอร์
ทุกคนคะตอนนี้หนูรีอยู่ที่คลองสองนะคะหลังบ้านหนูรีเองหนูรีอยู่คลองหนึ่งนะคะทุกคนมากินร้านนี้เลยบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่บวกขนมจีนนะคะทุกคนหกสิบเก้า บาทกินไม่อั้นไม่จำกัดเวลากินได้เรื่อยๆตักได้เรื่อยๆตักได้เองเลยทุกอย่างซึ่งหนูรีเคยมาครั้งแล้วแล้วติดใจก็เลยครั้งนี้มาถ่ายรีวิวทุกคนดูไม่จำกัดเวลาแล้วไม่แบบไม่มีการมาแบบว่ามาคุมว่าแบบว่าต้องตักเท่านี้เท่านี้เท่านี้หรือว่าแบบตักได้แค่นี้แค่นี้ตักเองแล้วแต่สะดวกแล้วแต่จะกินเลยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอยู่ตรงหลังตลาดลานพระรูปนะคะตรงปากซอยคลองสองเลยนะคะคลองสองฝั่งรังสิตนะคะฝั่งธัญบุรีนะเรามาวันธรรมดาคนน้อยนะมาถึงก็ หยิบจานได้เลยนี่เขาบอกว่าเติมไม่อั้นนะคะ ตักแต่พอดีถ้ากินไม่หมดก็คือปรับสามสิบบาทมาถึงก็หยิบ อันนี้ได้เลยวันก่อนมากินก็คือหยิบถ้วยเลยใครใครกินเยอะตักเยอะก็ถ้วยใหญ่ได้เลยนี่มีถ้วยหลายขนาดอันนี้ดูชามตาไก่เธอดู ใหญ่กว่ามือมากนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสามคนนะคะ นี่ถ้วยแล้วแต่จะหยิบเลยเธอแล้วก็ช้อนอุปกรณ์ต่างๆแล้วจะหยิบเลยมาถึงก็บอกแค่ว่ามากี่คนแค่นั้นนะคะแล้วก็ เดินไปตักได้เลยนะคะนี่เขาบอกว่าอิ่มก่อนจ่ายทีหลังสามารถเปลี่ยนชามได้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินของหวานนะเพิ่มอีกยี่สิบห้าบาทก็จะได้น้ำแข็งใสแบบนี้เลยก็บุฟเฟ่น้ำแข็งใสตักเองได้เลย นี่วันก่อนที่มานะคะที่ติดใจนะก็คือตีนไก่มัน มันนุ่มมันแบบเปื่อยมากแล้วก็พวกเอ็นต่างๆข้อๆมีน่องด้วยมีอะไรด้วยคือครบหมดเลยเธอมาลวกเส้นเองตรงนี้ได้เลยนะลุยมากินอ่ะลุยจะไม่ใส่เส้นเพราะว่าจะเน้นกินไก่เพราะว่าไม่ค่อยกินเส้นนี่เส้นก็มีหลายแบบเลยขนมจีนก็มีก็จะมีน้ำยาแบบพวกภาคกลางต่างๆนะคะน้ำยาเขียวหวานน้ำยาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าอยากกินน้ำยาใต้ก็ต้องขนมจีนแกงใต้ยายหนูรีเลยนะคะขายอยู่แถวนี้เหมือนกันนะสั่ง ไลน์ แมน GrabFood ได้นะคะผักก็จะมีทั้งผักลวกเธอดู ผักลวกผักสดต่างๆผักสดคือแบบมีให้เลือกหลากหลายมากเห็นไหมคะ บีดลงบีดลงอะไรมีหมดเลยเอ่อมะระใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็คือมีมะระให้แล้วจบ น้ำเปล่าก็ฟรีนะคะรวมอยู่แล้วในราคานี้เลย นะคะน้ำเปล่าหกสิบเก้าบาทในราคานี้เลย น้ำเปล่าก็คือรวมแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะกินน้ำอัดลมแบบ refill นะคะเพิ่มสามสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่กินน้ำอัดลมนะคะก็ น้ำเปล่าน้ำยานะคะก็มีเป็นน้ำยากะทินะคะ แล้วก็มีน้ำยาอันนี้เป็น เขียวหวานนะเขาเติมตลอดเลยเธอแต่ก่อนเขาเป็นร้านหมูกระทะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นแบบใครชอบกินน้ำเงี้ยวนะคะ น้ำเงี้ยวเลือดตีนไก่ต่างๆมาเลยน้ำยาตีนไก่ แล้วก็ใครชอบกินแบบพริกถั่วโบราณนะคะนี่ยายหนูหรี่ชอบวันก่อนมากิน มาดูว่าไก่มีอะไรบ้างเขาเติมเรื่อยๆเลยเธอตักไม่อั้นกินเท่าไหร่ก็ได้กี่ถ้วยกี่ชามก็ได้ขอแค่กินให้หมดถ้าไม่หมดปรับสามสิบบาทนะคะแล้วจะบอกว่าใกล้บ้านมาก ก็คืออันเนี้ยมามาครั้งที่สองแล้วเพราะครั้งแรกติดใจนะหกสิบเก้าบาทเท่านั้นถ้าเด็กอ่ะสามสิบเก้าเธอใครที่แบบว่าชอบกินข้องนี้นะคะคือตักได้เลยไม่อั้นมาลวกเส้นลวกอะไรได้เลยลูกชิ้นก็มีเธอ นี่อันนี้ครั้งนี้หนูหรี่มากินแบบ เธอมันเด้งๆอ่ะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจใครรู้บ้างคอมเมนต์มาหน่อยตรงข้อตรงตรงน่องมันอ่ะตีนไก่นี่ก็คือแบบไม่อั้นนะคะเปื่อยๆด้วยแล้วเขาจะมาเติมเรื่อยๆเลยนี่กำลังน่าจะกำลังตุ๋นอยู่หกสิบเก้ากินน่องกี่อันก็ได้น่องนะคะตักกี่อันก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าอย่างที่บอกเขาขายราคานี้เธออยากให้แบบว่ากินแต่พอดีแบบกำลังอิ่มพออิ่มนะคะกินแบบเออให้คุ้มเราแล้วก็คุ้มเขาด้วยร้านจะได้อยู่นานๆเธอเพราะว่าร้านอ่ะเขาให้แบบหกสิบเก้าไม่บวกอะไรเพิ่มแล้วนะถ้าไม่กินน้ำอัดลมนะไม่บวกอะไรเพิ่มแล้วนะอันนี้เขาเรียกอะไรมาคะตัวเอง เอนเต้อ่ะเธอเอนเต้ชอบมากใครชอบกินเอนเต้ เธอจะบอกมีไส้ด้วย นี่ ใครชอบกินไส้นะคะนี่เลย กระดูกอ่อนอ่ะอันนี้เป็นแบบตรงตรงกระดูกอ่อนๆมันอ่ะตัวเธอใครชอบกินบ้าง ฉันชอบมาก นี่ อันนี้ข้อเหมือนกันนะคะอันนี้มันส่วนของ เครื่องในนะคะครั้งนี้แล้วมาหนูหลุยกินไปหลายตีนมาก แล้วก็แบบเติมเรื่อยๆเลยอ่ะนี่อันนี้อีกหม้อหนึ่ง นุ่มๆเลยเธอเปื่อยๆเลย ใครชอบกินเลือด นะคะก็มี นี่ มะระนะคะ อันนี้เครื่องในต่างๆนะคะใครชอบกินตีนใครชอบกินน่องนะคะแล้วก็มีขนมจีนด้วยเครื่องนงเครื่องในต่างๆนะคะครบเลยดูความสะใจอย่างหนึ่งคือที่เราชอบคือเครื่องปรุงเราเป็นคนชอบแบบเวลากินก๋วยเตี๋ยวไก่อะชอบใส่ถั่วแล้วดูดิแล้วดูถ้วยถั่วเขาดิเธอแล้วแต่จะใส่เลยอะเขาได้กำไรไหมเอ่ยถ้าเกิดว่าแบบเนี่ยน้ำส้มพริกแบบแล้วแต่จะตักเลยเธอ ผักกระเทียมเจียวหอมเจียว พริกเครื่องปรุงแบบ ไม่กักอะไม่แล้วก็ที่นั่งก็เยอะด้วยนะคะ ที่นั่งคือกว้างขวางแบบนี้เลยสวยงาม แล้วเติมเรื่อยๆไหมน้องเขาเอาแบบตักมาเติมตักมาเติมเรื่อยๆเลยเธอผักนะคะหกสิบเก้าบาทคือแบบไม่บวกเพิ่มไม่อะไรเพิ่มเลยเขาเติมแบบเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิตีนไก่อ่ะแสดงว่าขายดีมากตีนไก่คือเปื่อยมากอะไรมากเติมเรื่อยๆเลยมาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็ตักเลยนี่ เติมเรื่อยๆเลยอืมถ้วยก็คือแล้วแต่จะหยิบเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าหกสิบเก้าบาทเธอมันถูกมากแล้วเพราะฉะนั้นเวลาตักเวลากินอ่ะตักแต่พอดีแล้วก็กินแบบถ้าอิ่มก็คืออิ่มเพราะว่าเดี๋ยวเขาอยู่ไม่ได้ร้านเกรงใจหกสิบเก้าบาทมันจริงๆจานถ้วยเดียวก็คุ้มเลยนะหกสิบเก้าบาทอ่ะเธอเขาอยากให้เขาหยุดยาวๆแล้วก็คนแถวนี้ก็กินบ่อยด้วยเปื่อยมากครั้งนี้ก่อนมากินอ่ะครั้งนี้ก็น่าจะเปื่อยเพราะว่าดูจาก สดทรงแล้ว นี่อันนี้ชอบมากมันกรึบๆเธอกระดูกอ่อน โป๊ะไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกินขนมจีนแกงใต้ร้านนี้ไม่มีนะต้องสั่งร้านหนูหรี่นะขนมจีนแกงใต้ยายหนูหรี่นะคะ ไลน์แมน GrabFood ได้เลยเธอน่องจะกี่น่องก็ได้นะขอให้กินได้หมดนะ โบ๊ะโชะลงไปอันนี้ชอบมากเอ็นเต้หนึบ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 เด้งเด้งกรึบกรึบอ่ะนี่ เธอถ้วยนี้หกสิบเก้าบาทก็คุ้มแล้วไหมไปลวกเส้นลวกอะไรได้เลยอันนี้เรากินเป็นเกาเหลาอย่างนี้เธอ อ่ะน้ำนิดนึงพอ มะระมีทั้งแบบลวกแบบนี้นะคะแล้วก็มีเป็นผักนี้ ผักนี้ไว้กินกับขนมจีนกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรได้หมดเลย ขอเติมมะระนี่หน่อย แล้วเราเป็นคนชอบกินถั่วอยู่แล้วอะ ถั่วกับพริกอะ <laughs> เทียมเจียว ตักแต่แบบ ทีพอกินก่อนเราติดติดเผ็ดอ่ะเธอเราขอสามช้อน ตอนนี้คาดหวังว่าตัวเองกินได้ประมาณสองถ้วยหกสิบเก้าบาทก็คือคุ้มมากนะและรวมน้ำเปล่าด้วยน้ำเปล่าไม่น้ำเปล่าเฉยๆนะน้ำแข็งก็คือรวมแล้วนะหกสิบเก้าบาทนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากกินอันเนี้ยเพิ่มอีกสามสิบเก้ากินเป๊ปซี่กินน้ำอัดลมนะคะถ้วยแรกของเราค่ะอันนี้หนูรีตักแบบทุกอย่างที่เราชอบกิน แล้วก็ปรุงพริกมาแต่ว่าหนูรีไม่ใส่เส้นนะกินแบบเกาเหลาเน้นไก่ เพราะเดี๋ยวเราจะไปกินขนมจีนที่เป็นเส้น อันนี้ถ้วยแรกนะคะมีน่องมีตีนมีเอ็นเต้มีกระดูกอ่อนไม่รู้เรียกอะไรเราเรียกกระดูกอ่อนไก่ <laughs> โครงอ่อนมัน หืมมันลื่นแบบแทบจะละลายในปากเลยเธอดูความแบบ ความเปื่อยอะความเปื่อยอะโธ่ เธอหกสิบเก้าบาทอะโธ่ถ้วยเดียวก็คือคุ้มแล้วอะรวมน้ำแล้วเอ็นดูเขาเรา ถ้าเรากินสองถ้วยเอ็นดูเขาเราแต่เขาแต่เขาก็คงแบบว่าเฉลี่ยเฉลี่ยไปบางคนกินเยอะบางคนกินน้อยแต่ฉันเห็นกินเยอะกันหลายคน <laughs> ฉันอะโดนัทอะวันนั้นฉันแนะนำมามาวันแรกมากับแม่วันต่อไปมาอีกวันหนึ่งเลยค่ะมาติดสามวันแล้วโดนัทอ่ะบ้านอยู่คลองห้าอันนี้อยู่คลองสองแล้วฉันอยู่คลองหนึ่งฉันก็ครั้งที่สองมาดูดเลย อืม อืม ไม่ต้องเท ดูดออกเลย อืมกำลังดีประเด็นคือราคาดีแล้วเขาทำดีด้วย ไก่เกยอ่ะอันนี้คืออวยเลยเพราะมากินรอบสองแล้วเธอแค่นี้ไม่รู้จะติอะไรแล้วราคานี้แล้วก็คุณภาพแบบเนี้ย ไก่ไม่มีเหม็นคงเหม็นคาวเลยนะดูออนมันเธอ อืมโคตรกรอบ กีน้องก็ได้ไม่อัน อืม แล้วเปื่อยเลยอ่ะ อืม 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 แล้วก็ทำรสชาติดีด้วยอ่ะ โดยเฉพาะขนมจีนเธอน้ำยาหวานอ่ะน้ำยาพริกหวานอ่ะแม่เท่าชอบมาร์กอืม อืม เห็นไหม อืมอืม อืม อืม ความกรุบกรุบ อืมใครชอบกินเส้นนะคะถ้าหนูหลีกินเส้นหนูจะเลือกเส้นแบบ เส้นหมี่ ชอบกินเส้นหมี่ พริกเขาไม่เผ็ดมากนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกินเผ็ดอ่ะใส่เยอะๆได้เลย แต่ความอร่อยคือใส่ถั่วนี่แหละกับมะระอร่อย อืม เธอชามเลยเราก็อิ่มแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวตอนนุ่มจีน ตามแรกของฉันนะคะ อืม เราล้างเขาทำสะอาดนะอันนี้คืออวยเลย แล้วราคาเนี้ยไม่รู้จะไม่รู้จะติอะไรอะเธอแล้วเขาทำแบบ นุ่ม กำลังดีแล้วตีนไก่แบบนุ่มแบบไม่เละไปเลยอ่ะแบบ ยังเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะ แต่พอกินเข้าไปอ่ะมันเปื่อยเลยอ่ะ อืมน้ำซุปคือหวานหวานเค็มๆกำลังดี เดี๋ยวกินอันนี้ถ้วยนึงแล้วไปไปเจอกับขนมจีนต่อ น้ำยาหวานกับน้ำยา น้ำเงี้ยว คือถ้าไม่กินน้ำอัดลมกับน้ำแข็งใสอ่ะหกสิบเก้าบาทก็คือหกสิบเก้าบาทเลยไม่มีบวกไม่มีบวกภาษีไม่มีบวกเลยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น จ่ายหกสิบเก้าบาทกลับได้เลยแล้วจ่ายทีหลังด้วยนะกินเสร็จ แล้วไม่จำกัดเวลาด้วยมีน้ำเปล่ามีน้ำแข็งให้แล้ว อันนี้ชอบมากเลยเธอเอนเต้ เอนเต้มัน มันจะเด้งเด้งหนึบหนึบเธอกรึบกรึบ อืม เราตักอะไรมาเอนเต้เหรอ เอนเต้มันจะนุ่มนุ่ม นุ่มกรึบกรึบ อืม กินทั่วเดียวก็กลุ่มเนี่ยหกสิบเก้าบาท แล้วบางร้านไม่มีที่ช่วยนะต้องซื้อเพิ่มนะแต่ร้านเนี้ย หกสิบเก้าบาทคือจบ ได้กินก๋วยเตี๋ยวได้กินขนมจีนได้กินน้ำ แถมทิชชู่ด้วย แล้วตักเองไม่ต้องมาให้ใครตักให้ อืมอันนี้มันโดนตรงนี้มันว่าไหมนะตรงตรงออกมันมาวะ
ตีออกอันนั้นตีหยดออกมา
เฮ้ จียอดออกใช่ไหมเออ อันนี้รอดเหมือนกัน
กรุบกรุบนะมันถ้าถ้าปากวันมันได้หอเลยเดียว
กรุบกรุบเลย
หยดออก
เนี่ย
กรุบกรุบ
อันนี้ที่ยอดออกมันเถอะโดออน กรุบกรุบ อ้าว เอนเต้ ร้านเปิดตั้งแต่ประมาณ สิบสิบเอ็ดโมงอ่ะเธอจนถึงแบบเที่ยงคืนห้าทุ่มอ่ะ แล้วเปิดทุกวันด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าใครตั้ง จี พี เอส อ่ะ ปักว่า ตลาดลานพระรูปคลองสองอยู่หลังตลาดมานิดเดียวตรงปากซอยคลองสอง อยู่ตรงข้ามกับ ร้านกาแฟอินทนิน กับร้านโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือ ดูตีนค่ะ ตีนแบบเปื่อยมา คนที่เขาเปิดร้านอะไรประมาณเนี้ยเหมือนได้ทำบุญด้วยนะคือบางคนก็มีงบไม่เยอะแต่เขาเขาเป็นคนกินเยอะอ่ะก็มากินร้านเนี้ยก็คือแบบเหมือนได้ทำบุญด้วย ก็ถือว่าเจ้าของร้านคือแบบใช้คำว่าใจบุญได้เลยในราคาเนี้ย แล้วก็ทำของคุณภาพดีด้วยตั้งแต่กินมาสองรอบอ่ะ ไม่เหม็นคาวไม่เลยแล้วเติมของตลอดเวลาของอาหารคือร้อนตลอดเลย จริงๆอย่างนี้ว่าน้ำเปล่าอ่ะคิดตังก็ได้นะจริงๆ แต่เขาไม่คิดไง มีคะน้าลวกด้วยเธอ ใครชอบกินผักก็ใส่ลงไปได้ เขาลวกไว้แล้วด้วยเราลวกเพิ่มก็ได้
เออมันมีอันนี้ด้วยตัวไม่ได้ตัวว่า
อืม เออเมียได้นะ เมียนี้ด้วยนะปีกกลางไหม นอกจากน่องแล้วมีปีกกลางด้วยเธออืม ใครชอบกินเส้นมามงมาม่าก็คือจัดเลย แต่เดี๋ยวเราไปกินขนมจีนกันไม่กินเส้นบะหมี่ อืม ผักลวกก็ดีกรุบๆมาลงมาละ ให้ดูถ้วยน้องสาวหนูดีน่ากินมั้ย ให้ถ้วยแม่เท้า กินแต่ของนุ่มๆเด้งๆ ให้ถ้วยน้องเป็นแบบ เป็นแบบเส้นมาม่า
อันนี้ไม่มีผัก
เออ
ผักกินไม่ออก
อันนี้ของน้องหนูหรี่นะครับเป็นแบบ เส้นมาม่าแบบนี้ แบบเส้นมาม่าแล้วก็เป็นไก่เป็นแบบ น่องแบบนี้น่ากินเหมือนกันนะแล้วนางใส่ผักมาดูน่ากินมากเลย นี่ของเราถ้วยนึงยังไม่หมดเลยหกสิบเก้าบาทถ้วยแรกชามเละไม่ไม่เตี๋ยเราไม่อยากไม่ได้กินน้ำอัดลมเยอะแบบอยากจะต้องบุฟเฟ่ refill สามสิบเก้าอ่ะ เอาเป็นขวดก็ได้สิบห้าบาทตามราคาปกติเหมือนร้านอาหารปกติทั่วไปเลย ถ้าใครอยากสั่งโค้กเพิ่ม สิบห้าบาทเท่านั้นตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็หนึ่งชามกำลังจะหมดแล้วจ้า เดี๋ยวไปกิน ขนมจีนต่อ ขนมจีนก็คือเปิดชามใหม่ได้เลย อืม ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่ขนมจีนก็คือมาได้ ร้อย
เนี่ยตัวนี้เหมือน
ราคาถูกแล้วก็ยังทำร้อยเลยเธอ
เริ่มตัวจุ่ม กลัวว่ามันเหนียว
อืม กลัวว่าเนี่ยหัวข้าวใช่ไหม
อืม
ลูกชิ้นก็มีแล้วก็มีเธอ
แต่ก็ไม่เริ่ม ตัวเก่าผมก็เรียกเยอะนะ
ไม่เข้าเลยคือกินถูกยางไม่เข้าทักยางตอนนี้ที่กินมา
ลูกกินก็ได้
น้ำตุนเขาดีนะน้ำ น้ำน้ำซุปเขาอะเขาตุนมาเขาดีอะหอมดี
ลูกกินนะแม่
นี่นะคะก็หยิบเส้นเลย สักสองม้วนพอ แล้วก็คะน้า นี่ นี่ใครชอบกินบ้างน้ำพริกถั่วโบราณแล้วแต่จะตักเลยใครที่ชอบแบบน้ำยาปลาร้านะคะ ว้ายเยอะมากเนี่ยพี่ก็ตักก่อนอันนี้เป็นอะไรคะน้ำเงี้ยวมีเลือดด้วยนี่ เออเดี๋ยวขอถ่ายช่วยพี่เขาหน่อยเออขอบคุณค่ะนี่ ไม่อั้นเธอกี่ถ้วยก็ได้ขอให้กินให้หมดแต่ว่า ให้ดีก็สงสารร้านหน่อยกินแบบแต่พออิ่มเดี๋ยวร้านอยู่ไม่ได้สงสารเขาอยากให้อยู่นานๆเราก็นี่ค่ะ เติมพริกไปเลยติดเผ็ด พริกเครื่องปรุงแบบไม่อั้นเลย อืมพอเมื่อกี้ลืมตักไส้อ่ะขอขอใส่ไส้ไปในขนมจีนได้ไหมได้ไม่มีใครว่า เพราะว่าเมื่อกี้ชิมแล้วไส้แบบไม่คาวเลยเธอนุ่มๆหนึบๆใส่ไส้ไปในขนมจีน นี่เป็นขนมจีนน้ำยาหวานนะคะพริกพริกถั่วโบราณแล้วก็ใส่ไส้ด้วย <laughs> ผักลวก อืมแต่หนูดิว่าหนูจะอิ่มนะถ้วยที่สองนี้ละขนมจีนน้ำยาหวาน เป็นถั่วหวาน น้ำยาถั่วโบราณปีเพิ่มความเผ็ด อืม อืม นี่ว่าถ้าเกิดว่าผสมน้ำยาป่าอร่อยเลย น้ำยาป่าปลาร้า ผักลวก แต่บางคนแบบเอออยากกินอยากกินหลายๆอย่างก็แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ ก็ได้กินหลายอย่างแล้ว อืม อันนี้เส้นกับผักลวก ถั่ว อืม ใครเคยมากินร้านนี้บ้างแล้วแบบ ชอบกินน้ำยาขนมจีน แบบสูตรไหนคอมเมนต์มาหน่อยวันหลังจะได้มาลอง วันนี้จะกินได้แค่ น้ำยานี้เพราะอิ่มแล้ว ก็เดี๋ยวจะขอไปกินไส้ต่อเพิ่มอีกนิด อืม อืม บะหมี่ตีนเลยไหนนี่ แล้วในแกงก็มีตีนไก่ด้วยนะ อืม เลยว่าไม่รู้จะจะไม่ชอบตรงไหนอะเพราะว่าราคานี้คุณภาพนี้ ไม่มีอะไรจะติ แล้วเขาทำสะอาดด้วยแล้วร้านคือปลอดโปร่งบรรยากาศปลอดโปร่งแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะดึงไอ้นี้ออกเธอถ้าฝนไม่ตกอ่ะเขาจะเปิดหลังคาข้างบนนี้ออกหมดเลย รูดไปหมดนู้นเลยเขาจะกลายเป็นแบบที่โล่งๆเลยกลางคืนอ่ะอืม พอกลางคืนเขาจะทำโล่งเลยเขาจะเอาข้างบนนี้ออกหมดเลย เปิดไปถึงโน่นเลย แต่ก่อนมันเป็นร้านหมูกระทะทุกคนแต่เขาเซ้งมา คนแกกินอะไรสองถ้วยนะคะไอ้เหล่านี้ ฮะ อ๋อกินนมจีนมันมันก็บอกนมจีนน้ำยาว่าอะไรก็เส้นลูกชิ้นด้วยเหรอ ลูกชิ้นทั้งห้าหน่วยกินหมดน้อยเนาะแม่มดตัวปรับแหน่ แม่มดตัวปรับแหน่สามสิบบาทคุณยาย
มัดแต่ไม่มัดเกลือ
เดี๋ยวได้เลยกินไม่หมดจะกลับปรับกัน เชิญ
ห้ากำเนี่ยด้วย
แล้วบอกเลยนะว่าใครห้ามลักทุ่มใส่นี้นะอันนี้มาใส่กระดูกนะคะ นะคะห้ามลักทุ่มใส่นี้นะ
ป่วย
เธอนุ่มจีนเลือกก้อนนี้เราไปเติม น้ำยาป่าดีกว่าน้ำยาป่าปลาร้าชิมดีกว่าเธอเนี่ยเหลือก้อนหนึ่งพอดีลองชิมกัน ก็คือตีนไก่ก็คือได้คุณภาพอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เรากินตีนก็คือแบบเปื่อยสุดๆราดลงไปเลย อืม ซึ่งวันนี้มาวันธรรมดาคนไม่เยอะถ้ามาเสาร์อาทิตย์อะแบบ บางทีต้องรอคิวนะเธอเขามีโต๊ะให้รอคิวนะวันธรรมดาเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์อะ คือถ้าใครมาแบบช่วงเย็นๆวันธรรมดาก็ยังคนไม่เยอะ แต่ค่ำๆน่าจะเยอะ อันนี้หนูดีมาสี่โมงเย็นอร่อย อืม อร่อยนะ ปกติไม่ค่อยกิน น้ำยาภาคอื่นปกติชอบกินแต่ภาคใต้ไงแต่วันนี้ ด้วยความใส่ปลาร้ามันนัวนัวมันมันคล้ายๆแกงพริกบ้านเราอะแต่ว่าเป็นแกงพริกที่ไม่ได้เผ็ดเท่าแกงพริกบ้านเราอะแกงคั่วพริกบ้านเราอะเป็นพริกที่แบบว่าไม่ได้เผ็ดเท่าแต่ว่ามันก็มีกลิ่นอาย feel นั้น feel แล้วก็มีกลิ่นแบบ แล้วก็มีกลิ่นแบบเออ น้ำปลาร้าหอมๆ
แต่เต้าหนูว่าเปรี้ยวๆมันนำมันลุก
ใครอยากลองนะคะก็มาตามกันได้เนาะมาถึงก็หยิบถ้วยหยิบชามกินได้เลยไม่จำกัดเวลา นั่งนานเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะอิ่ม ตักเองอะไรเองได้เลยนะคะมาได้เลย คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วใครชอบน้ำยาไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่า เดี๋ยวฝากคำถามไว้ก่อนว่าใครชอบกินไก่ส่วนไหนบ้างเมื่อกี้ที่ถ่ายไปดูคอมเมนต์มาหน่อยอยากรู้เออส่วนหนูดีนะมาที่เนี่ยชอบกินเอนเต้ ชอบกินข้อ ชอบกินน่องแล้วก็ชอบกิน โครงเอ้ยกระดูกอ่อนตรง ตรงโครงอกมันปะตรงตรงยอดยอดอกมันนะเออนั่นแหละอืม เออไส้ก็อร่อยดี วันนี้ดีมากนะไม่ข่าวไม่ได้เลย โอเค คลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวใครอยากกินน้ำแข็งใสนะคะก็มีต่อด้วยยี่สิบห้าบาทเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแล้วแต่จะตักเลยนะคะเพิ่มเข้ามาในหกสิบเก้าแต่ถ้าใครแบบว่ามีงบแค่หกสิบเก้าบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาททอนหนึ่งบาทเนี่ยก็คือกินได้ทุกอย่างเลยยกเว้นน้ำแข็งใสกับน้ำอัดลมนะคะอืม
มาบอกฉันน่ารักอย่างนั้น มาบอกฉันน่ารักอย่างนี้
แต่ไม่เห็นจะรักสักทีเมื่อไหร
ถ้าเธอนั้นมีใจให้กัน ช่วยบอกให้ฉันฟังได้ไหม ร่อยร่อยเวอร์